นะโม นะโมตั้งนะโมมันโก้จริงๆตั้งนะโมมันโก้จริงๆตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรด
ตาครับ
สวัสดียูทูบและผู้ชมครับดีๆต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ConRock Piece กันแล้วนะซึ่งในวันนี้มีการอัปเดตใหม่เข้ามาซึ่งการอัปเดตใหม่ก็จะมีผลปีศาจใหม่ นี่ฮะผลพระโพธิสัตว์นะฮะโอ้โห อย่างจ้าบฮะนี่ครับนี่คือร่างตัวใหญ่นะคุณผู้ชมครับซึ่งบอกเลยว่ามันหาง่ายมากเลยแต่ว่าโอกาสมันอาจจะได้ยากไปหน่อยนะฮะวิธีการหานี่หาง่ายมากๆเลยนะฮะก็เดี๋ยวจะสอนหาให้ดูแล้วก็รีวิวให้ดูด้วยนะฮะแต่สำหรับใครที่สนใจและรับฟังเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลยร้าน Edit Boy Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆที่ยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยและก็รับเติม Robux มีรหัสบอฟุและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าผลปีศาจใหม่มันจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งมันเป็นพลังของจอมพลเซนโงคุสายโซออนแล้วก็เป็นพระพุทธองค์นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูก่อนเลยนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดตัว Z นะครับมันจะเป็นการแปลงร่างแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมโอ้โหซึ่งเวลาแปลงร่างนี่คือแบบว่าตัวจะขยายใหญ่ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีวงแหวนนะฮะก็ถ้าเกิดว่ากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการกลับร่างนะฮะถ้าเปิดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการแปลงร่างนะครับนี่เงี้ย ซึ่งตัวขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ดาบโยรุหรือว่าดาบอะไรมันก็จะกลับเป็นร่างเดิมนะฮะมันต้องแบบว่ากด skill ค้างไว้แล้วก็ห้ามเปลี่ยนไปช่องอื่นไม่งั้นมันจะกลับร่างเฮ้ย เดี๋ยวไอ้หมวกโกโจมันไม่กลับร่างให้ว่ะนะฮะ <laughs> เฮ้ยเอาเลยเว้ยมี bug ว่ะไม่รู้ว่าผมทำไงนะเมื่อกี้ผมเปลี่ยนมันหมวกโกโจนะฮะแล้วก็สักพักก็เป็นอย่างนี้เลย แต่ดาบก็ไม่ได้ขยายใหญ่ไปเอากลับร่างแล้วนะฮะโอเคก็เรามาดูกันดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับ skill นะฮะ skill แรกเลยนะก็จะเป็นการแบบ นี่ฮะเป็นการใช้พลังนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองกดเรื่อยๆนะมันอาจจะ bug นะฮะ มันบางครั้งมันก็ออกมาบางครั้งมันก็ไม่ออกมานะฮะ มันเป็นการกระทืบเท้าแล้วมีลำแสงออกมานะแต่อันนี้มันไม่มีนะฮะก็ซึ่งเดี๋ยวผมลอง reset ตัวเตะก่อนนะฮะโอ้โหมันไม่ออกมาว่ะนะอ่ะเดี๋ยวลองใหม่ ปึ๊บ แล้วก็นี่นี่ฮะมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย แต่ว่ามันแบบรู้สึกว่ามันจะ bug นะซึ่งแบบว่าแอดมินเขาบอกว่าผลเนี้ยมัน bug เยอะนะครับผมเกมก็เลยอัปเดตช้าเพราะว่าผลนี้เลยนะฮะมัน bug เยอะนะครับผมนะเดี๋ยวดูท่าแรกท่าแรกเป็นการแปลงร่างส่วนท่าสองเป็นการแบบ กดตัว X นี่ฮะ มันเป็นพลังที่แบบเหมือนจะแบบว่าโจมตีสองครั้งอ่ะโจมตีตรงนี้แล้วก็โจมตีตรงนู้นด้วยนะฮะก็อ่ะ อาจจะต้องรอ cooldown หรือเปล่านะครับนี่ฮะ ก็กระโดดแบบย้ำๆเลย อ่ะกระทืบแบบย้ำๆมัน bug ครับผมก็ลองดูใหม่ <laughs> มัน bug นะฮะเดี๋ยว GM เขาแบบGM เขาแก้สุดแรงแล้วนะอ่ะดูแบบไม่แปลงร่างแล้วกัน อ่ะถ้าไม่แปลงร่างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะโอเคลองแปลงร่างก่อนนะฮะ โอเคมัน bug ครับผม โอเคแล้วก็อ่ะดูท่าสองใหม่นะครับ นี่ เห็นไหมพลังไปถึงตรงนู้นเลยฮะไปถึงเกาะไอ้ตรงนู้นเลยนะอาจจะเกือบถึงแต่ไม่ถึงหรอกนะฮะ นี่ฮะนี่คือท่าแรกไอ้ท่าสองนะครับแล้วก็ท่าที่สามเป็นการระเบิดนะ กระโดดแล้วก็ทุ่มนะครับผมนี่ฮะกระโดดแล้วก็ทุ่มแล้วก็ระเบิดแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหแสงแบบโอ้โหอลังการน่ะเนี่ย เฮ้ยเอาแต่ว่ามันบั๊กอีกแล้วอ่ะนี่ฮะหายบั๊กแล้วเฮ้ยแต่สีมันสวยนะ สีสวยเลยฮะผมชอบตรงสีเนี่ยแหละนะครับผม เหมือนผลทองผสมกับผลแสงอะไรเงี้ยนะฮะ นี่ครับกระทืบนะครับผมแล้วก็ท่าที่สี่ก็จะเป็นการ แบบยังไงล่ะระเบิดตัวเองฮ่าอะไรเงี้ยนะครับผมนี่ฮะ ระเบิดตัวเองเนี่ยนะครับผมเหมือนเบจิต้าที่แบบว่ากำลังแบบระเบิดตัวเองใส่จอมันบูนะฮะแต่สุดท้ายจอมันบูก็ไม่ตายนะ <laughs> โอเคนี่ฮะเป็นการกางมือระเบิดตัวเองเลยนะแต่ว่าตัวเองจะไม่ระเบิดนะแต่ออกมาเป็นพลังอย่างเดียวเลย นี่ฮะ โอ้โหนี่ฮะเหมือนเป็นคลื่นอะคลื่นพระพุทธรูปอะครับนี่ฮะกระโดดทืบครับส่วนท่าสอง นี่ อันนี้มันบั๊กครับท่าสองเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับเดี๋ยวแปลงร่างก่อนนะฮะ โอเคแปลงร่างก่อนนะครับปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวให้ดูทั้ง ด้านหน้าแล้วกันนะนี่บัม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 นะครับนี่ฮะ มันไม่มีเสียงนะครับก็เลยไม่ได้เปิดเสียงเกมนะครับโอเคก็มีทั้งหมด4ท่า ZXCV นะครับส่วนมือถือก็น่าจะมีปุ่มอยู่นะครับแล้วก็กด skill อื่นก็ไม่มีนะครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็น ดาบก็กลับมาเป็นร่างเดิมนะฮะเดี๋ยวผมลองแปลงร่างก่อนอ่ะเมื่อกี้กดหมวกเข้าไปมันไม่กลับร่างให้นะครับผม เฮ้ยนี่ <laughs> พระพุทธองค์ใช้อาณาเขต <laughs> เฮ้ยจาบซาดโอเคนะครับ ดูกันว่าจะเป็นไงเอ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่ะ มันบั๊กอีกแล้วเนี่ยนะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหากันดีกว่าครับโอ้โหบอกเลยว่า กว้างกับซูคุนะอีกแล้วเนี่ยนะแถม skill แม่งเยอะด้วยครับพอๆกับชาโดเลย วิธีการหาก็คือให้เราไปที่เกาะต้นไม้ลิงนะฮะก็สมมติว่าผมจะอยู่ทิศทางเดียวกับเกาะพีระมิดนะครับแล้วก็ผมก็หันไปทางเนี้ย ผมหันไปตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยให้เราไปที่เกาะตรงนี้ มันจะมีต้นไม้เยอะๆครับผมนี่ฮะมันจะเป็นเกาะลิงนะครับแล้วก็มันจะมีตัว ABC ตรงนี้นะครับ Random Lock นะครับผมอยู่ตรงนี้เลยโอกาส drop นี่ยากพอตัวฮะผมจะลองสุ่มให้ดูนะครับดูซิว่าจะได้หรือเปล่า นี่แหละฮะวิธีการหาก็หาที่นี่เลยฮะ โอเคก็อาจจะไม่ได้นะครับอาจจะเกินนะครับผม แม่ไม่ได้เลยครับผมมีแต่แมกมาล้วนๆ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาผลนะครับซึ่งหน้าตาผลก็ยังบั๊กครับผมนะ ก็ต้องเข้าใจแอดมินหน่อยครับเพราะว่ากว่าจะอัปเดตได้ผลนี้อ่ะผลนี้ไปกินเวลาแอดมินไปเยอะเลยนะครับทำให้อัปเดตช้านะครับ นี่เลยเอ้าผลหน้าตาไม่บั๊กนี่หว่าโอเคนี่ฮะนี่คือหน้าตาผลปีศาจนะครับ มันคล้ายๆกับมะม่วงเลยอ่ะเฮ้ย หิวมะม่วงเลย <laughs> เฮ้ยอยากกินมะม่วงเลยครับนะ ไอตอนที่ผมดูครั้งแรกเนี่ยมันมีแต่ก้านไงมันไม่มีแบบว่ามะม่วงแบบนี้นะฮะเฮ้ยแต่มันแบบมันขยับได้ด้วย เฮ้ย เนี่ยมันขยับได้อะเก็บไว้ดีกว่านะครับเอ้ยแต่ว่าผลใหม่ๆเนี่ย เวลาเก็บเนี่ยมันเอาออกไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมลองก่อนนะครับเอาล็อกออกไปนะครับ มันเอาออกไม่ได้จริงด้วยฮะโอเคก็ถ้าเกิดว่าได้แล้วก็กินเลยนะฮะสามารถมาสุ่มจากตรงนี้ได้เลยแต่โอกาสเนี่ยยากมากเลยนะฮะอันนี้แอดมินบอกมาเองนะครับ อาจจะยากกว่าทีเล็กนะฮะประมาณสัก 2-3 เท่าหรือไม่ก็ยากมากๆเลยแต่ว่าใครที่มีตังก็สุ่มได้ทั้งคืนทั้งวันไม่ต้องลำบากอะไรมากเลยแค่แบบว่ากดสุ่มแค่นี้เองนะครับไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปตีบอสนะฮะอ่ะมีเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับผลปีศาจพระนะครับผมเอาทีนี้เรามาลองดู damage กันดีกว่า รู้สึกว่าตอนนี้ที่โหดสุดก็น่าจะเป็นบอสโทใช่ไหมมันจะมีอะไรโหดกว่านี้ไหมวะน่าจะบอสโทแหละเก่งสุดนะฮะโอเคบอสโท ดูซิว่าจะไหวไหมบอสโทนะครับแปลงร่างครับผม ตามด้วยท่าสองวิท่าสองแม่งตีไม่เข้าแล้วครับท่าสามว่าไง เฮ้ย อย่าบอกว่ากากว่าสุคุนะอีกแต่ว่ามัน bug แหละเดี๋ยว GM ก็คงจะ buff damage นะมัน bug ครับผมเอ้ยแต่ว่ามันเบาจังวะ มันเบาแต่วะ <laughs> นะแต่ว่าตัวเท่าโทนะครับตัวเท่าโทเลยดูดิเฮ้ยใจเย็นโอ้โหจะตีกับพี่เหรออะจะตีกับพี่เอ้ยกลับร่างแล้ว โอเคโยรุก็ตีไม่เข้านะครับนะเดี๋ยวลองไอ้นี่ก่อนดีกว่า อ่ะลองโกโจฮาร์ดเอ้า อ่ะเฮ้ยนี่ฮะอ๋อวิธีการ bug นะครับก็คือเราก็กดแบบ กดแปลงร่างแล้วก็รีบกดช่องอื่นนะมันจะแบบว่าเป็นอย่างเงี้ยนะ มันจะ bug เลยนะครับแหมนี่ฮะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบเลยนะก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยสำหรับใครที่อยากจะซื้อเสื้อนะก็สามารถซื้อได้ใต้ล่างคลิปเลยแล้วก็รับจ้างฟาร์มเกมนี้นะก็สามารถจ้างมาได้เลยราคาการฟาร์มเวลนะฮะจาก0ถึงเลเวล 20,000 นี่ก็จะคิดแค่5บาทเองนะครับนะหรือไม่ก็10บาทนะครับผมคิดว่าผมน่าจะคิด10บาทดีกว่านะเพราะว่าช่วงท้ายๆมันฟาร์มยากนะแต่ว่าผมเอา5บาทพอนะครับก็สามารถจ้างมาได้ Discord จะอยู่ใต้ล่างคลิปเอ้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า